อะ <coughs> วันนี้ก็กลับมาอีกเขามาอีกครั้งครับ เพราะว่าตอนต่อ <coughs> เนี่ยก็วันหยุดผมนะครับคือวันเสาร์ แล้วตอนเนี้ยผมมีอะไรผมมีเรื่องจะมาบอกครับ จริงผมหายไปเพราะว่าแบบนี้ครับ แบบนึงครับโหลดช้า <coughs> โหลดช้าไปหน่อย นี่ทุกคนเห็นกระหล่ำไหมครับนี่ เวลห้า ปืนใหญ่ก็เวลสาม ไฮด้าเวลเจ็ดเลยครับทุกคน ต่อไฟก็เวลสี่ ไปตีน้ำแข็งก็เวลสาม กองเพชรนี่ก็เวลสี่เหมือนเดิมครับ แต่ช่วงเนี้ยผมก็ กำลังดันแรงอยู่ครับ ไม่ใช่ Free Fire ครับ จะเป็นการดัน rank ของนี่ครับ นี่ทุกคนเนี่ยมันคือใครครับหนึ่งพันเก้าสิบห้า มันเยอะมากๆเลยครับ ไม่มีวันทำถึงหรอก มันยากเกินไปนะครับ แต่เนี่ยว่า ผม ไม่ค่อยเล่นนะครับ นี่ครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ อยากให้ผมทำเกมอะไรครับ บอกมาเลย อยากให้ผมทำเกมอะไรเหรอครับ บอกมาได้เลย เออใต้คอมเมนต์ครับ บอกเลย ตอนนี้ก็ทำโปรเลได้ประมาณนี้นะครับ อารีนาอารีนาก็มี <coughs> เสียงอาจจะเบาหน่อยครับ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมใช้ปากเลย <coughs> ไม่ได้ใช้เอ่อไมค์ครับ ก็เล่นทางมือถือครับ <coughs> ครับไอ้พวกนี้มันเป็นตัวที่ผมไปหามาได้ ไอ้ตัวเนี่ยครับตัวไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี่ย มันเกือบได้มาแล้วนะ ขาดอีกเออ สี่สิบห้า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับอยู่ไหนวะ นี่ครับ อันนี้ ก็เกือบได้แล้ว ไม่มีแล้วครับ ผมไม่ได้กดซื้อจริงๆ ไม่คุ้มเลย เออ อืม ประเภทซอมบี้ที่ผมเคยเจอคือมีประมาณนี้นะครับเร็ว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  อ้าวอยู่นี่เป็นตัวหายากเลย นี่ครับมันเป็นพวกซอมบี้จิ๋วซอมบี้ยักษ์บอสซอมบี้เอเลี่ยนอะไรปะมากมายก็ไม่รู้ครับเพราะผมไปเจอมาทุกแบบเลย เออช่วงนี้ผมผมต้องรอ arena รี re rank นะครับว่าถ้า re rank ปุ๊บผมจะมี gem อยู่ มาสองร้อยเจ็ดสิบแต่แต่บางทีที่มัน re rank อ่ะ คือมันแบบ มันไม่ตรงตามอะครับ ขอคลิปแค่นี้ประมาณนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย